สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยเราจะมาสปอยอนิเมะเรื่อง Wind Breaker กันเป็นอนิเมะแนววัยรุ่นห้าวเป้งหวดกันยับยับไม่ต้องใช้สมองคิด หวดกันอย่างเดียวยกพวกใส่กันอย่างเดียวใส่นัวเนื้อหาต่อไปนี้เป็นการสปอยถ้าใครไม่อยากโดนสปอยก็ เรียนเชิญปิดคลิปไปได้เลยนะครับผมไม่งั้นคุณจะโดนสปอยแหลกลานเลยนะครับเตือนแล้วนะปิดยังปิดแล้วใช่ไหมโอเคใครที่ยังไม่ปิดก็เรามารับชมกันเลยครับผมไปกัน เปิดเรื่องมาพระเอกเหมือนเป็นเด็กมีปมครับท่านผู้ชมก็คือโดนเพื่อนในห้องล้อว่าแบบผมคนละสีตาคนละสีเป็นตัวปัญหาหน้าขยะแขยงอะไรเงี้ยมันเหมือนพระเอกมีปมเลยแหละแล้วพระเอกฉากมันก็ตัดมาที่พระเอกเดินเข้าเมืองพอเดินเข้าเมืองเสร็จปุ๊บเห็นผู้หญิงคนหนึ่งกำลังโดนพวกกุ้ยจะทำร้ายพระเอกไม่รีรอครับเดินไปอย่างหล่อแตะข้างหลังแล้วก็พูดหล่อๆว่าอย่ามาทำตัวชาติชั่วตอนกำลังแสกๆแบบนี้สิกุ้ยนั้นได้ยินเห็นไม่พอใจหันมาจะหวดพระเอกแต่พระเอกมันหลบได้ไงจังหวะหนึ่งสองแล้วมันหวดคืนไงประเด็นมาห้าคนมันก็ใส่ห้าคนแหละครับใส่หมดอะไม่สนลูกใครลงนอนกองกับพื้นทั้งห้าคิดดูห้าลุมหนึ่งเอาพระเอกไม่ลงอะเอางี้ดีกว่าพอหัวโจกมันลงไปนอนพระเอกมันก็จับคอเสื้อขึ้นมาแล้วก็บอกว่าจำชื่อฉันไว้ดีๆนะ ฉันน่ะมาจากโรงเรียนมัธยมปลายฟูรินฮารุกะซากุระนี่อย่างรอเปิดตัวเกินไปป่ะฉากก็ตัดปุ๊บผู้หญิงก็พาพระเอกไปเลี้ยงข้าวดูเหมือนจะเป็นร้านตัวเองนะท่านผู้ชมทำข้าวห่อไข่ให้กินสรุปแล้วผู้หญิงคนนั้นชื่อทาจิบานะโคโตฮะขอเรียกว่าโคโตฮะแล้วกันโคโตฮะคุยกับพระเอกเรียกว่าอะไรดีฮารุกะแล้วกันโคโตฮะคุยกับฮารุกะคุยไปคุยมาฮารุกะบอกว่าพระเอกของเราบอกว่าอยากเป็นโนหนึ่งของโรงเรียนนี้โคโตฮะก็เลยบอกว่านายเป็นไม่ได้หรอกโนหนึ่งอ่ะนายขึ้นไปจุดสูงสุดไม่ได้หรอกเพราะว่านายอ่ะตัวคนเดียวพระเอกได้ยินอย่างนั้นก็คือหัวเสียครับเดินออกจากร้านเลยพอเดินออกจากร้านเจอพวกกุ้ยอีกเหมือนกันพวกกุ้ยไม่ได้มาห้าคนครับคราวนี้มาเป็นฝูงโอ้โหนึกว่าฝูงสลามขอไปนึกว่าฝูงฉลามมาเยอะมากท่านผู้ชมพระเอกก็แบบก้มหน้าก้มตาหงอยอยู่ไงก็เดินไปกุ้ยก็บอกเฮ้ยไหนบอกให้จำชื่อให้ขึ้นใจไงทำไมแบบเมินกันอย่างนี้ล่ะแล้วก็พูดอะไรนี่แหละให้พระเอกหัวเสียอารมณ์เหมือนไปแบบเหยียดสีผมนี่แหละบอกว่าหน้าขยะแขยงพระเอกได้ยินอย่างนั้นก็ใส่ก่อนเลยครับเปิดก่อนได้เปรียบอันนี้ไม่ได้เปิดก่อนได้ปูดนะอันนี้เปิดก่อนได้เปรียบจริงและใส่ก่อนเลยนะพัวไปก่อนหนึ่งหมัดแล้วก็ลำเลยคราวนี้ลำยาวเลยลำมากันเป็นฝูงก็เอาไม่ลงอ่ะเอางี้ดีกว่าลำเหตุการณ์ก็คือโคโตฮะมาทำไมมาให้เขาจับเป็นตัวประกันอีกแล้วแล้วพระเอกมันก็เสียสมาธิไงโคโตฮะโดนจับเป็นตัวประกันมันก็เลยไปช่วยโคโตฮะแล้วก็คือโดนฟันขาไปหนึ่งทีพอโดนฟันขาไปหนึ่งทีก็คือต่อยไปต่อยมาจนมุมพอจนมุมเสร็จปุ๊บกำลังจะโดนโดนไม้เบสบอลอ่ะหวดแต่ว่าพี่ใหญ่เรามาไงพี่ใหญ่ฟูรินมาไงพวกเด็กฟูรินก็คือมาช่วยพระเอกก็คือตึงแล้วก็บอกว่าปีหนึ่งแล้วขอบใจมากนะนี่แล้วก็หันไปคุยกับพวกกุยว่าการเอาของแบบนี้มาเหวี่ยงเล่นในเมืองมันอันตรายนะรู้เปล่าไอ้พวกเวรนี่ หล่อไปอีกแล้วก็คือมาช่วยพระเอกทั้งฟูรินเอางี้ดีกว่าไม่ใช่ทั้งฟูรินสิแบบมากันสี่คนอะแล้วก็คือพวกกุยวิ่งเข้าใส่แล้วก็คือไม่รู้อะไรทั้งนั้นแล้วก็หวดเลยครับผมสี่ตัวตึงหวดก็คือบอกไม่ถูกว่านัวเนียกันจัดแล้วก็คือพระเอกจะโดนหวดเหมือนกันแต่ว่าก็โดนช่วยพระเอกก็คืองงงงว่าแบบเฮ้ยอะไรกันเนี่ยแล้วก็คือชาวบ้านที่อยู่บนนั้นชาวบ้านมันเป็นตึกใช่ไหมท่านผู้ชมมันเป็นตึกแล้วคราวเนี้ยชาวบ้านเขาก็เปิดหน้าต่างมาแล้วก็แบบโหแบบเชียร์เว้ยเชียร์โว้โว้สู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 ้อะไรประมาณเนี้ยก็คือแบบโรงเรียนมปลายฟูรินอ่ะก็เหมือนแบบเป็นคนแบบปกป้องดูแลเมืองเนี้ยอะไรประมาณเนี้ยท่านผู้ชมเฮ้ยน่าสนใจใช่ไหมเพราะว่าแบบปกติแล้วแบบพวกกุยมันตีกันธรรมดาใช่ป่ะแบบการ์ตูนทั่วไปอ่ะยกพวกตีกันอ่ะแต่ว่าแบบ Wind Breaker ก็คือตีกันเพื่อปกป้องเมืองอ่ะเอางี้ดีกว่าก็คือปกป้องชาวบ้านอ่ะเหมือนฮีโร่เลยครับท่านผู้ชมโอ้โหแล้วตึงจัดแล้วก็คือแบบพอแบบหวดกันเสร็จชาวบ้านก็ลงมาขอบคุณอะไรเงี้ยก็คือทุกคนแบบดูมีความสุขพระเอกมันก็แปลกใจเฮ้ยอะไรกันอ่ะเฮ้ยถ้ามันเป็นอย่างเงี้ยมันเหมือนแบบฮีโร่เลยมันแบบไปต่อยกันแบบเฮ้ยช่วยคนอ่ะนี่มันฮีโร่ชัดๆพระเอกมันก็แบบไม่ไม่ถูกใจแล้วแต่มันไม่ถูกใจมันก็คิดในใจแล้วแบบทุกคนก็แบบมามาลุมพระเอกไว้แล้วก็บอกว่าขอบคุณมากนะอะไรเงี้ยแล้วพระเอกมาตกใจดิ ไม่ไม่เคยเจอประสบการณ์อย่างเงี้ยแล้วแบบป้าคนหนึ่งก็ก้มดูแผลให้พระเอกแล้วแบบคนในเมืองก็คือแบบต้องการซากุระอะไรเงี้ยพระเอกมันมีปมครับท่านผู้ชมก็คือแบบมันไม่ยอมรับคนอื่นเลยเว้ยมันจะแบบจะมองจะแบบอยู่ตัวคนเดียวอะไรเงี้ยแบบคิดว่ามันจะเก่งขึ้นได้ด้วยตัวคนเดียวมันก็เลยแบบปมไงพอแบบคนอื่นมาทำดีด้วยมันก็แบบเหมือนอารมณ์แบบไม่ชินอะสักพักมันก็วิ่งไปแล้วมันก็บอกว่าการเป็นฮีโร่นี่มันเท่ระเบิดเลยว่ะแล้วมันก็ พุ่งไปเตะไอ้หัวโจก กระเด็นปิวเลยทุกคนก็แบบอึ้ง งงแล้วมันก็ปิดจบบอกว่านี่คือเรื่องราวของกุ้ยที่มีแต่คนเกลียดและมีดีแค่ทะเลาะวิวาทก่อนจะกลายเป็นวีรบุรุษของเมืองโอ้อย่างเท่อะปิดจบไป อี พี หนึ่งก็คือแบบเฮ้ยท่านผู้ชมมัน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 ไม่ได้มีแค่ชกต่อยกันธรรมดานะเนี่ยมันแบบเฮ้ยนี่มันฮีโร่ชัดๆตีกันเพื่อปกป้องเมืองเอางี้ดีกว่าเฮ้ยไม่ธรรมดาถ้าใครสนใจที่แบบไปดูแบบตัวเต็มหรือว่าแบบไปรับชมแบบให้ถึงเนื้อถึงอารมณ์มากกว่านี้สามารถไปรับชมในแอป Bilibili หรือว่าแอปที่มันถูกลิขสิทธิ์ได้นะครับผม Wind Breaker อย่าลืมไปดูกันนะครับผมผ่านนี้ก็ขอขอบคุณมากที่มาฟัง NOnTok สปอยแหลกๆและผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับผมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย
ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการสปอยเนื้อหาในอนิเมะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ให้ NOnTok ด้วย แล้วเจอกันใหม่ อี พี หน้าสำหรับวันนี้ลากันไปก่อน ราตรีสวัสดิ์ฝันดีทุกคนครับผม แล้วเจอกัน บ๊ายบาย